อันนี้ลุกขึ้นมาเล่นก่อน มามา
มาแล้วจ้าสาวน้อยของเรานะคะ กำลังเห่อนะคะกำลังเห่ออ่างอาบน้ำนะคะคุณพ่อปล่อยมานางก็ ตรงรี่เข้ามาเลยนะคะอ่างอาบน้ำส่วนตัว พิจารณาก่อนนะคะโอ้โหน้ำเยอะวันนี้น้ำเยอะอะ ค่อยๆลงค่ะค่อยๆลงโอ้โห ถูกใจนางเลยนะคะ มีคนโปด้วยนะคะมีคนโปด้วย <laughs> เอาลงมาลูกลงมาลงมา สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยจ้า บรรเลงอีกแล้วนะคะ บรรเลงอีกแล้วค่ะโอ้โหบรรยากาศร้อนๆนะคะเข้าจะเข้ากันจังเลยนะคะเข้ากันจังเลย เออเหอ เออเหอ โอ้โห เออเหอเออเหอถูกใจเลย เออ อ่ะลงมาสิคะลงมาสิลูก เออเออนี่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  กำลังเห่อนะคะช่วงนี้กำลังเห่ออ่างอาบน้ำนะคะ โอ้โห <laughs> โอ้ โอ้ เปียกแม่นะคะเปียกแม่นะลูก
เปียกเปียกสองคนนี้ก่อนนั่นแหละ
เออ
คนที่ยืน
ดูดูนะคะทำตาเยิ้มๆนะคะทำตาเยิ้มๆ
นี่
เออเออไม่เอาไม่เอาห้ามถอดมาห้ามถอดดูนะคะดูดูนะคะ
ถอดออกด้วย
โอ้
มันก็ไหลอยู่นี่
โอ้ยจะจับฟัน
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงดูดูพี่ออมทองนะคะ <laughs> พี่เลี้ยง แม่โอ้โห เปียกเลย โอ้โหโอ้ยรอยเท้านางลงนะคะดูนะคะเต็มบันไดเลยโอ้โห ถูกใจถูกใจบอกพลอยบอกถูกใจถูกใจนะคะบรรยากาศร้อนๆเข้ากันเลยนะคะเข้ากันมาก
ปล่อย ปล่อยปุ๊บ
เออดูนะคะดู เออ อันนี้ อ่ะคุณพ่อลง <laughs> ตกใจคุณพ่อตกใจคุณพ่อลงเป็นเพื่อนนะคะอ่ะอ่ะนอนลงนอนลงนอนลง ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่าบอกไม่เอาดีกว่าพ่อลงมากวนหนูทำไม <laughs> กำลังสนุกเลยนะเออ เออ นี่
เล่นน้ำถักเกงพ่อจะหลุดแล้ว
โอ้โหนี่
พ่อกางเกงพ่อใกล้จะหลุดแล้ว
สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยทั้งคุณพ่อคุณลูก <laughs> หลายปันปันน้อยบอกอยากเล่นด้วยอยากลงด้วย เอาลงสิลงสิตัวเองโป๊นะเกงในไม่ใส่นี่ดูน้องเขาเล่นสิมีความสุขใจนะคะโอ้โห อือหือดูนะคะ
ขึ้นมาได
โอ้โห้ เออโห เอา ดูขานะคะดูขาดูขา เออ <laughs> สุดเวียงสุดมันเลยนะคะสุดเวียงสุดมันของบ่อพลอยเลยนะคะอ่ะลงมาลงมา อ่ะ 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 เออนี่เออ เออ เออ ลงเลยลงโอ้ยเปียกแม่ลูก โอ้ยเปียกแม่เลย บรรยากาศร้อนๆนะคะได้ลงแช่อ่างนะคะ ชุ่มฉ่ำชื่นใจเลยนะคะ อ่าดูดูเขาเล่นไม่รู้จักเบื่อจริงๆนะคะดูเขาเล่นน้ำนะคะ อ่าเล่นแบบมีความสุขนะคะเล่นแบบมีความสุข
เล่นด้วย อย่างที่ใส่น้ำบอกหอย
อ่าฮะ เออมีเป่าน้ำด้วย <laughs> เอ้ย
เต็มอีกแล้ว
เอ้ย
อาเด็ก
เออ
เต็มอีกแล้ว อาเด็กเด้อ
กำลังเฮอนะคะอ่างอาบน้ำนะคะ
ลงเด้อ
ปลดโซ่ได้นางก็เหมือนเดิมค่ะ
เด้อลงเด้อ
เดินลี่เข้ามาเลยนะคะเดินลี่เข้ามาที่อ่างอาบน้ำเลยนะคะ เออเออเออ ดูนะคะ <laughs> เอาค่อยๆลงค่ะลูก <laughs> เออลงสวยมากนะเออ
ไม่ได้
นี่โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
คุ้งกองมาเลย
โอ้ มายืนกินน้ำตรงนี้นะคะตรงน้ำไหลนะคะมายืนกินน้ำนะคะ น้ำไหลออกตรงนี้นะคะ ว้าย ไม่เอาค่ะลูกค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอาแม่ไม่เล่นด้วยนะแม่กลัวเปียก แม่ไม่เล่นด้วยนะคะกลัวเปียกค่ะ เออ เออ อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงยังไงนอนลงยังไงนอนเตื้องเออเตื้องลงเตื้องลงยังไงคะ นอนเตื้องลงนอนเตื้อง
ให้พี่ลงไป
อ่ะลงมาเลยลงมาเลยอ่ะพี่ปันปันลงมาเล่นกับน้องมา มาเร็ว ไปแล้วไปแล้วจะไปหรือเปล่า ตอนนี้คุณพ่อคุณลูกนะคะ ประคองสระนะคะ เอา ตามเดิมสไตล์เดิมนะคะ โอ้ ถูกใจเลยนะคะถูกใจพลายปันปันน้อยเลยนะคะนี่นะคะทางคุณพ่อคุณลูกตอนนี้นะคะ
ย้ายเราเข้ามา
โอ้ยตกลงอ่างอาบน้ำช้างหรืออ่างอาบน้ำคนเนี่ยฮะ
น้ำคน
<laughs>
อ่างกับน้ำคนก็เป็นแบบนี้อะไรมีบันไดด้วย
อาบน้ำคนหรืออาบน้ำช้างนี่
อ่างน้ำแข็ง
มองเห็นไหมเอ่ยมีใครเห็นบ่อพลอยไหมคะตอนนี้หายไปกับอ่างแล้ว หายไปกับอ่างแล้วนะคะดูนะคะเออ สนุกใหญ่เลยนะคะดำผุดดำว่ายแล้วตอนนี้นะคะดูนะคะ โอ้โหถูกใจนางเลยนะคะดูนะคะหัวหายแล้วจ้าหัวอยู่ด้านไหนเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้ว้าอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ ชอบใจเลยนะคะชอบใจใหญ่เลย ทั้งเกลือกทั้งกลิ้งเลยนะคะ โอ้ ถูกใจถูกใจนะคะถูกใจเด็กหญิงบ่อพลอยบรรยากาศร้อนๆโอ้โหคุณพ่อก็ขัดตัวนะคะขัดสีผิวชวีวันไปด้วยนะคะ นี่ ถูที่ใครให้ด้วยนะคะมีคนถูที่ใครให้อีกเออ ไม่เจ็บนะคะแปรงเราไม่เจ็บนะคะ โอ้โห โอ้โห นี่ ไปลองน้ำดื่มอีก <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะดูนะคะโอ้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  โอ้ เออไปทำอีก โอ้ ดูนะคะความจนโอ้ไม่มีใครเกินและไม่มีใครเกิน มีใครก็ไม่เกินนะคะ โอ้ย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 ตกตกตกบันได โอ้ ดูนะคะ
โอ้ย
โอ้ เกินเลยไม่ไม่เกิน คอยดูนะคะบันไดมีไม่ลงดูดูกำแพงนะข้ามกันไป พอไปลงกำแพงไปลงกำแพงค่ะโอ้ไปลงกำแพงไปลงบันไดค่ะไปลงบันไดค่ะ โอ้ยดูทำนะคะดูนะคะไม่มีใครเกินจริงๆนะคะ
เดี๋ยวแม่
โอ้ยบันไดให้ลงดีๆไม่ชอบนะคะอยากข้ามแพงอยากปีนกำแพง
อยากเป็นทางไงนี่
โอ้โห โอ้ยอยากเป็นทหารไง
ถ้าเป็น
ฮะ
ทำทำเหมือนกัน
เออไปยืนแอคท่าไปอ้อนอยู่ขอบ
ไอ้ก็เป็นกับ
<laughs> อ้อนอยู่ขอบสระไปอ้อนอยู่ขอบสระ เออดูนะคะนะคะ
ไปเลย
แอบลองในโอ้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 ตกแล้วตก
เ
ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะ ไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับ